แฟนบอลซัปโปโรไม่พอใจ ศุภโชคลงตัวสำรอง ปรเมศฟอร์มแรงซัด2ลูกพาเมืองทองเข้าชิงส่วนบุรีรัมย์ย้ำแค้น BG สวัสดีผู้ติดตามทุกคนแล้วก็เพื่อนๆที่รักฟุตบอลทั้งหลายนะครับวันนี้แอดจะมาสปอยข่าวเล่าเรื่องอะไรกันบ้างไปชมกันเลยนะครับก่อนอื่นเรามาสรุปผลช้าง FA คัพกันก่อนนะครับก็ได้คู่ชิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับช้าง FA คัพในรอบชิงชนะเลิศแต่ว่าเป็นทีมไหนก็ลองมาชมกันเลยนะครับเรามาดูคู่แรกกันก่อนนะครับทางเมืองทองพบกับราชบุรี FC ในวันนี้ก็แข่งกันที่สนามชลบุรีนะครับส่วนรายละเอียดของเกมนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะยิงกันเร็วนะครับโดยราชบุรีก็ยิงประตูนำไปก่อนนะครับโดยยังไม่ถึง5นาทีแรกประตูแรกมาจากการที่ NG ว่านะครับเลี้ยงเข้ามาบริเวณหน้ากรอบเขตโทษก่อนส่งบอลแบบน้ำหนักแบบโคตรดีครับส่งให้ทางตาหน้านะครับก็ไม่ต้องจับละครับยิงจังหวะแรกบอลมันมุดเข้าสามเหลี่ยมผู้รักษาประตูของทางเมืองทองก็หมดสิทธิ์รับนะครับสำหรับลูกนี้แต่ก็เจ้าตัวก็พยายามพุ่งแล้วครับแต่มันไม่ทันลูกนี้มันก็ยิงดีจริงๆนะครับก็ทำให้ราชบุรีขึ้นนำไปก่อนนะครับในนาทีที่3ส่วนเมืองทองนะครับก็ไม่ยอมแพ้มาตีเสมอได้จากจังหวะที่คณะคำยกปั๊มบอลนะครับจากจังหวะที่ปั๊มบอลเนี่ยครับบอลมันกระดอนไปเข้าทางของเมวินลอเรนเซนนะครับก่อนที่จะล็อกด้วยขวาแล้วก็ยิงด้วยซ้ายลูกนี้ก็เข้าประตูไปนะครับอย่างสวยงามโดยที่ผู้รักษาประตูก็พยายามพุ่งแล้วนะครับแต่มันไปไม่ถึงทำให้เมืองทองครับตีเสมอทางราชบุรีเป็น1-1ส่วนประตูที่3นะครับทางราชบุรีก็ยิงขึ้นนำอีก1รอบจากจังหวะที่ทางตาหน้านะครับเปิดบอลทะลุช่องให้กับคิมจีมินหลุดเข้าไปยิงทำให้ราชบุรีนำเมืองทองยูไนเต็ดอีกครั้งเป็น2-1โดยเป็นการประสานงานระหว่างเอ็นจีว่าตาหน้าก็จบด้วยคิมจีมินนะครับค่อนข้างที่จะสวยนะครับทางเอ็นจีว่าก็ไขว้หลอกก่อนที่ตาหน้าจะส่งให้คิมจีมินเข้าไปยิงลูกนี้แบบเหนือๆส่วนเมืองทองนะครับก็ไม่ยอมนะครับมายิงประตูตีเสมออีก1ครั้งนะครับเป็นครั้งที่2ที่ตีเสมอได้จากในนาทีที่24จากการจ่ายบอลทะลุช่องทางเมวินลอเรเซนนะครับจ่ายบอลทะลุช่องก่อนปรเมศนะครับจะวิ่งทะลุลายกองหลังเข้ามารับบอลแล้วก็จับบอลในจังหวะแรกก่อนเปลี่ยนจังหวะทำให้ผู้รักษาประตูเสียจังหวะแล้วก็ยิงเข้าไปแบบโล่งๆนะครับในลูกนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีไอเดียดีนะครับสำหรับการยิงลูกนี้ปรเมศอาจวิไลนะครับก็ยิงตีเสมอให้กับเมืองทองเป็น2-2ส่วนประตูชัยนะครับก็เกิดขึ้นในนาทีที่89จากจังหวะคณะคำยกกระดกบอลข้ามหัวกองหลังก่อนปรเมศอาจวิไลนะครับจับบอลแรกโคตรดีนะครับหนีทางผู้รักษาประตูก่อนที่จะยิงไปแบบเหนือๆโดยจังหวะนี้นะครับลูกยิงก็ค่อนข้างที่จะยากนะถ้าสมมติในกรณีที่ยิงเลียดอาจจะติดน้ำไม่เข้าก็ได้แต่ปรเมศเลือกที่จะยิงโด่งนิดๆลูกฟุตบอลก็เข้าประตูไปทำให้จบเกมทางเมืองทองยูไนเต็ดนะครับเอาชนะทางราชบุรี FC ไปได้3-2โดยฟอร์มการเล่นของปรเมศอาจวิไลยิงไป2ประตูทำให้ เมืองทองนะครับชนะทางราชบุรีเข้าชิงกับอีกหนึ่งคู่ที่จะลงเล่นหลังจากคู่เมืองทองยูไนเต็ดนะครับส่วนฟอร์มการเล่นของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับที่เล่นค่อนข้างที่จะโดดเด่นก็คือปรเมศอาจวิไลนะครับที่ยิงไปนะครับ2ประตูเลยนะครับสำหรับเกมนี้แล้วก็คณะคำยกนะครับที่เล่นค่อนข้างที่จะดีนะครับโดยในเกมนี้นะครับทางลอเรนเซนก็ได้คะแนนรองมาจากทางปรเมศอาจวิไลส่วนคณะคำยกนะครับก็เล่นได้ค่อนข้างดีได้คะแนนรองจากทางลอเรนเซนนะครับก็ทางเมืองทองนะครับก็รอเข้าชิงในระหว่างคู่หนึ่งระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับ BG ปทุมยูไนเต็ดก็ภาวนานะครับอย่าให้มีอาการบาดเจ็บหรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับทางปรเมศแล้วก็คณะคำยกนะครับไม่อย่างนั้นกองหน้าทีมชาติไทยก็ค่อนข้างที่จะลำบากก็จะมีคิวแข่งนะครับเดือนมิถุนายนสำหรับคิวทีมชาติส่วนในคู่ที่2นะครับระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับทาง BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับในเกมวันนี้11ตัวจริงสำหรับบุรีรัมย์นะครับผู้รักษาประตูก็นำมาโดยนิวเอนทริกนะครับส่วนกองหลังก็มีพรรษาเหมวิบูลย์กับเคนเนตดูก้อนะครับส่วนกองกลางนะครับก็จะมีปีเตอร์ชุดแล้วก็ธีรทรบุญมาทันส่วนกองหน้านะครับก็จะเป็นทางโกรานคาวสิตมาตินโบอาเคียแล้วก็ณัฐกรรัตนสุวรรณนะครับส่วนทาง BG นะครับผู้เล่นก็ค่อนข้างที่จะเต็มเหมือนกันนะครับนำมาโดยทางผู้รักษาประตูสรานนท์อนุอินกองหลังก็จะมีคริสติยองโกมิสโกบาดินีแล้วก็นิก้าซันโดคาเซ่นะครับส่วนกองกลางก็จะมีสารัตยูเย็นนะครับกับกฤษดากาแมนส่วนกองหน้าก็จะมีทางอีฮานฟันดี้รานิวซันตาน่าแล้วก็ทางโนซิดะนะครับผมส่วนในเกมนี้ทาง BG ก็เปิดตัวเสื้อใหม่แบบลายคาดยาวสวยหรือไม่สวยก็แล้วแต่นะครับบางคนก็มองว่าสวยบางคนก็มองว่าไม่สวยในเกมนี้ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับครึ่งแรกก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้แต่ครึ่งหลังนะครับเริ่มต้นมาไม่ถึง3นาทีนะครับทางบุรีรัมย์นะครับได้ลูกตั้งเตะนะครับหรือว่าลูกเตะมุมฝั่งทางซ้ายมือนะครับก่อนปีเตอร์ชูตนะครับเปิดเข้าตรงกลางทางคาบินัสนะครับมงเข้าไปนะครับลูกนี้ก็มีพรรษาอีกหนึ่งคนนะครับพยายามที่จะเข้ามงก็เกือบมงกันเองแล้วนะครับสำหรับลูกนี้ส่วนลูกที่2นะครับทางคาบินัสนะครับคนที่ยิงประตูแรกไหลบอลให้กับโครานคาวซิตนะครับยิงประตูบริเวณหน้าขอบเขตโทษลูกก็เลียดพื้นนะครับเข้าประตูไปทางสรานนท์อนุอินนะครับพยายามพุ่งแต่มันไม่ถึงจริงๆส่วนลูกปิดท้ายนะครับของบุรีรัมย์ก็ได้มาจากจังหวะพิทวัฒน์นะครับเปิดบอลจากฝั่งทางซ้ายนะครับก่อนบอลมันจะไปเหมือนฉลับทางด้านคาโดคัสเซ่นะครับแล้วบอลมันเข้าทางของสุภชัยใจเด็ดก็ซัดเข้าไปนะครับหลังเท้าลูกนี้ก็ซัดแบบเต็มข้อแบบเอามันก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับสำหรับเกมนี้บุรีรัมย์ก็ยังย้ำแค้นทาง BG ปทุมยูไนเต็ดไปได้เหมือนเดิมนะครับโดยสกอร์3-0 โดยรอบที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นถ้วยช้อปปี้คัพ FA คัพหรือว่าลีกคัพนะครับทาง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็กวาดทางบุรีรัมย์เรียบเลย ไม่ว่าจะเป็นช้อปปี้ครับที่บุรีรัมย์นะครับก็ชนะมา1-3นะครับด้วยสกอร์รวม ส่วน FA ครับ BG นะครับก็แพ้ให้กับบุรีรัมย์ไป0-3 ส่วนลีกครับนะครับ BG ก็ยังแพ้อยู่นะครับไป1-3 ส่วนทาง BG ปทุมยูไนเต็ดก็ยังดีนะครับมีเหลืออยู่1ถ้วยคือถ้วยสิงคโปร์ครับส่วนคนที่โดนวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดนะครับก็น่าจะเป็นกองหลังของ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับก็คือมาโก้บันดินี่นะครับที่ติดทีมชาติไทยมาได้ยังไงสำหรับฟอร์มแบบนี้ ส่วนประเด็นหลังเกมนะครับทางโค้ชเจี๊ยบขอโทษนะครับหลังราชบุรีพลาดเข้าชิงช้าง FA ครับสมชายไม้วิไลผู้ฝึกสอนสโมสรราชบุรี FC นะครับก็เผยหลังเกมที่แพ้ให้กับเมืองทองไป2-3 ไม่ได้ไปต่อในนัดชิงชนะเลิศในศึกช้าง FA ครับโดยหลังเกมนะครับโค้ชเจี๊ยบก็ได้เผยว่ารู้สึกเสียดายมากแล้วก็มีโอกาสที่ออกนำไปแล้วนะครับแล้วก็มาโดนตีเสมอช่วงท้ายเกมสิ่งที่น่าเสียดายที่สุดก็คือโชคไม่ดีนะครับคิดว่าภาพสนามมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยต่อการเล่นเท่าไหร่นะครับก็ทางราชบุรีนะครับก็มีการเช็คคร่าวๆแล้วนะครับว่าสนามจะเป็นยังไงแต่ด้วย character ของทีมก็เป็นอย่างนั้นนะครับมันก็ไม่มีเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วเราก็ดันไปเจอสภาพฝนที่เราจะต้องเล่นบอลยาวซึ่งกองหน้าเราก็ไม่ค่อยมีกองหน้าที่สูงใหญ่ส่วนใหญ่จะเล่นบอลไปกับพื้นส่วนตัวพอใจสำหรับการเล่นของนักเตะและก็เหลือบอลถ้วยทั้ง2ถ้วยเราก็หวังทั้ง2ถ้วยเหมือนกันอย่างแรกเลยบอลในเกมเดียวไม่สามารถที่จะประมาทได้อยู่แล้วแต่เรื่องสนามที่เราเจอวันนี้จะปรับเปลี่ยนยังไงเพื่อให้สถานการณ์ได้ดีโค้ชเจี๊ยบก็พูดประมาณนี้นะครับส่วนสำหรับเกมในราชบุรี FC ยังเหลือโปรแกรมรีโวครับรอบรองชนะเลิศให้ลุ้นอีกหนึ่งรายการนะครับโดยจะพบกับทางลำพูนวอริเออร์ที่สนามชลบุรีไดกินสเตเดียมในเวลา 19 นาฬิกาวันเสาร์ที่ 17 พฤษภาคม 2568 นะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์นะครับหลังที่ราชบุรีแพ้กับทางเมืองทองยูไนเต็ดส่วนบทสัมภาษณ์ของจีโน่นะครับโค้ชของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์สั้นๆประมาณนี้นะครับโดยโค้ชจีโน่กล่าวหลังเกมที่พาสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดชนะทางราชบุรีไป3-2นะครับชื่นชมนักเตะว่ามีสภาพจิตใจที่เข้มแข็งและก็จิตวิญญาณของผู้ชนะแม้จะเป็นฝ่ายตามหลังตลอดในครึ่งแรกทุกคนก็ยังนิ่งพอที่จะทวงประตูคืนส่วนในครึ่งหลังจากสภาพสนามอย่างที่เห็นว่าต่อบอลกันไม่ได้เลยเลยเปลี่ยนเป็นวิธีการเล่นแล้วก็ปรเมศอาจวิไลเองเขาก็เด็ดขาดมากในจังหวะสุดท้ายก็จีโน่ก็ออกมากล่าวหลังเกมประมาณนี้นะครับแต่ก็ชื่นมื่นกันทุกคนนั่นแหละครับสำหรับเมืองทองยูไนเต็ดส่วนออสมาลอสนะครับก็เผยหลังพาบุรีรัมย์ย้ำแค้น BG ปทุมยูไนเต็ดไป3-0 ในศึก FA ครับนะครับโดย หลังจบเกมนะครับกุนซือชาวบราซิลนะครับก็เผยว่าทั้งฤดูกาลนี้ที่เราเจอ BG ปทุมยูไนเต็ดทุกเกมเป็นเกมที่สนุกทั้ง 2 ทีมต่างที่อยากจะเอาเป็นผู้ชนะนะครับเกมนี้ผมคิดว่าทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของเราหาทางแก้มาได้ดีนะครับส่วน BG ปทุมยูไนเต็ดก็อาจจะหาทางแก้ค่อนข้างที่จะยากกว่าเพราะเราวางแผนกองกลางไว้ดีมาก BG 1 คนจังหวะทำเกมรุกหรือเปลี่ยนแกนการเล่นเราทำได้ดีกว่าผมยอมรับว่าทุกเกมที่เจอกับ BG ปทุมยูไนเต็ดเป็นเกมที่สนุกเพราะเขาพยายามที่จะต่อบอลสู้และก็ต่างฝ่ายต่างที่จะยกระดับวิธีการเล่นของฟุตบอลนะครับการพบกันกับเขามา 6 ครั้งเราชนะถึง 4 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 ซึ่งการแพ้เป็นการแพ้ที่เจ็บปวดมากทำให้เราพลาดการฉลองแชมป์ในลีกออกไป แล้วก็การเล่นที่นี่เราก็แพ้ราชบุรีไปในเกมเยือนเกมสุดท้ายตอนนี้ผมพอใจและก็ภูมิใจกับนักเตะทุกคนในทีมมากเพราะมันเป็นอะไรที่ยากมากที่เราจะต้องลงสนามทุกๆ 3 วัน ส่วนชัยชนะวันนี้มาส่งผลถึงความมั่นใจของเราในการที่จะไปเล่นรอบชิงชนะเลิศเหมือนกันแต่กว่าที่จะไปถึงวันนั้นจะชิงชนะเลิศกับเมืองทองเรายังมีโปรแกรมชิงชนะเลิศกับกงอันฮานอยในรอบชิงชนะเลิศของชิงแชมป์สโมสรอาเซียนถ้าเกมนั้นเราจะชนะได้ก็ต้องทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นออสมาลอดก็พูดประมาณนี้นะครับส่วนโค้ชบอยนะครับกุนซือของ BG ปทุมยูไนเต็ดหลังจบเกมก็พูดประมาณนี้นะครับโดยครึ่งแรกเราทำได้ตามแผนแต่พอครึ่งหลังเราต้องตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนแท็กติกดีไหมครึ่งแรกเราทำได้ดีแต่พอครึ่งหลังเราเสียประตูเร็วจากลูก set play เราก็รู้ว่าเขาเตรียมตัวลูก set play มาดีอยู่แล้วพอจะเปลี่ยนแท็กติกเราก็มาโดนลูกที่2ทำให้สิ่งที่เราเตรียมไว้มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดอยากจะให้เจชนาทิพย์ได้เล่นเต็มประสิทธิภาพแต่เราก็โดนนำไปก่อนพอกำลังจะเปลี่ยนเราก็มาโดนลูกที่2ทำให้เกมค่อนข้างที่จะยากสุดท้ายเรายังจะแพ้ในเรื่องของแท็กติกแล้วก็นักเตะที่ยังมีความแตกต่างกันอยู่ก็ผิดหวังเหมือนกันรวมไปถึงแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์กันเยอะเราก็พยายามทำผลงานให้เต็มที่แต่ว่าสุดท้ายเราก็ไม่ได้ทำในสิ่งที่เราคิดเอาไว้โค้ชบอยก็พูดประมาณนี้นะครับสำหรับ BG ปทุมยูไนเต็ดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับก็มีความพร้อมทั้งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นสนามเงินนะครับแต่ว่ากุนซือหาดีๆไม่ได้หรือยังไงครับสัก1หรือ2คนก็ได้ส่วนคนที่มาทำทีมก่อนหน้านี้อย่างฮัสสันนะครับก็ออกไปโดยไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยน่าเสียดายเหมือนกันนะครับทีมกำลังดีส่วนสรุปนะครับคู่ชิงชนะเลิศในถ้วยช้าง FA ครับนะครับก็จะเป็นทางเมืองทองยูไนเต็ดพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็จะเตะกันในวันที่ 24 พฤษภาคม 2525 ณ ธรรมศาสตร์สเตเดียมนะครับผมประมาณนี้สำหรับถ้วยช้าง FA ครับคอนซาโดเล่ซัปโปโรบุกเสมออีวากิ FC 1-1 นะครับโดยในเกมนี้เจ้าเช็คนะครับก็ลงเป็นตัวสำรองคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับบุกเสมอกับอีวากิ FC ไป1-1 ในศึกฟุตบอล J2 ฤดูกาล 2025 นะครับในแมตช์ที่ 15 วันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 ในเกมนี้นะครับทีมเยือนอย่างคอนซาโดเรซัปโปโรได้ประตูนำไปก่อนนะครับ1-0 จากเรียว อิเออิซุมินะครับในนาทีที่ 34 ก็จากจังหวะที่เป็นการหม่งชงเข้ามาของกองหน้าเบอร์ 9 นะครับก่อนทางกองหลังของซัปโปโรยิงเข้าไปจากนั้นทีมเจ้าถิ่นนะครับอิวากิมาได้ประตูตีเสมอ1-1 จากจุดโทษของนาโอกิคุมาตะในนาทีที่ 74 จบเกมแบ่งไปกันคนละ 1 แต้มนะครับทำให้คอนซาโดเรซัปโปโรนะครับแข่งไป 15 นัดชนะ 5 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 8 มี 17 คะแนนหลังอันดับที่ 13 ของตารางห่างโซนตกชั้นแค่ 4 คะแนนโดยในเกมนี้นะครับเจ้าเช็คศุภโชคสารชาติปีกซ้ายทีมชาติไทยนะครับก็กลับมาลงเล่นมีชื่อเป็นตัวสำรองก่อนจะได้ลงเล่นในนาทีที่ 67 แทนทาคุมะอาราโนะ ส่วนรูปแบบในเกมนี้นะครับแอดคิดว่าก็ยังเหมือนเดิมนะคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับก็ยังเสียประตูอยู่เหมือนเดิมส่วนการที่เสียจุดโทษนะครับก็เกิดจากการที่กองหลังของซัปโปโรนะครับน่าจะเป็นทาคามิเนะนะครับเตะข้อเท้าของกองหน้าของทีมอิวากินะครับแล้วก็ได้จุดโทษนะครับซึ่งจังหวะนั้นนะครับทางคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับมีโอกาสที่จะเสียจุดโทษหรือ 3 ครั้งนะครับแต่ทางอิวามาสะนะครับทางกุนซือของซัปโปโรก็น่าจะแบบบอกหน่อยนะเฮ้ยระวังระวังหน่อยเล่นหน่อยจนมาจุดนี้ครับถึงได้เสียประตูนะครับแบบไม่ได้โดนบอลเลยนะครับลูกนี้โดนหักเข้าในแล้วก็ไปเกี่ยวข้อเท้าเขาส่วนคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับลูกที่ได้นะครับก็ได้จากลูกประตูเหมือนอารมณ์เหมือนผูกคิกนะครับทางด้านกองกลางอย่างธนากะนะครับเบอร์ 14นะเปิดบอลข้ามจากฝั่งขวามาฝั่งซ้ายก่อนทางกองหน้านะครับอย่างจอร์ดี้ซานเชสนะครับมงชงเข้าตรงกลางแล้วมันจังหวะมันแล้วบอลมันมาตกเข้าทาง EA อิซูมินะครับแล้วก็ซัดด้วยหลังเท้าเข้าไปส่วนใหญ่นะครับคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับก็จะเล่นเหมือนเกมสวนกลับนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่พอบอลเข้าตรงกลางพยายามเล่น1จังหวะแล้วก็มันไม่แม่นบอลก็เสียก็ต้องกลับมาตั้งรับใหม่ส่วนศุภโชคสารชาตินะครับลงไปครึ่งหลังที่แอดดูนะครับมีโอกาสที่จะให้ทีมยิงแซงประมาณสัก3ลูกนะครับแต่ว่ากองหน้าอย่างคิมกุนฮีนะครับจับบอลลั่นแล้วก็บางจังหวะก็ยิงไม่ดีก็ออกไปค่อนข้างที่น่าเสียดายส่วนรูปเกมนะครับแล้วก็ส่วนความสามารถเฉพาะตัวแอดคิดว่าถ้าศุภโชคไม่ได้เจ็บนะครับอารมณ์ตัวจริงไปเนี่ยมันเห็นความแตกต่างเลยแหละครับไอเดียหรือว่าสมองส่วนเบอร์ 33 นะครับอย่างคอนโดนะครับก็ถูกเปลี่ยนตัวไปในช่วงท้ายเกมก็เหมือนเดิมนะครับซัปโปโรก็พยายามที่จะเล่นบอลจังหวะเดียวแล้วก็โยนบอลให้กับทางคอนโดนักเตะหมายเลข 33 วิ่งเข้าไปเอาบอลแต่จังหวะสุดท้ายที่เปิดมันไม่ค่อยแม่นนะครับก็เล่นบอลเหมือนเล่นบอลตื้อๆนะครับไม่ค่อยมีไอเดียในการเล่นเท่าไหร่ส่วนกองกลาง แล้วก็กองหน้าอย่างทางอาราโนะนะครับก็เล่นบอลแนวลึกค่อนข้างที่ดี ส่วนกองหน้าอย่างจอร์ดี้ซานเชสนะครับก็หาตำแหน่งยิงค่อนข้างที่จะดีนะ ลูกโหม่งก็เล่นดีแต่ว่าข้อเสียของเขาคือการไปกับบอลค่อนข้างที่จะช้า ก็เสมอกันไปนะครับ1-1ในเกมนี้ก็ไม่ว่ากันไป ศุภโชคก็น่าจะมีอาการบาดเจ็บเนาะซึ่งก่อนหน้านี้แอดก็บอกไปแล้วว่าศุภโชคไม่น่ามีอาการบาดเจ็บ แต่ว่าเพิ่งมีข่าวนะครับว่ามีอาการบาดเจ็บ ส่วนทางด้านความเคลื่อนไหวนะครับของแฟนบอลซัปโปโรนะครับทางด้านทิซังนะครับที่เป็นล่ามชนาทิพย์ที่เคยอยู่คอนเซเดซัปโปโรนะครับก็ออกมาโพสต์นะครับว่าแฟนบอลรู้สึกยังไง ก็คร่าวๆนะครับก็ดูประมาณนี้นะครับกองหน้าที่ไม่ยอมยิงจะมีไว้ทำไมนะครับสำหรับคอมเมนต์นี้ส่วนโค้ชไม่สามารถดึงศักยภาพของนักฟุตบอลออกมาได้เลย ยิ่งเล่นยิ่งหาย ไม่ใช่ปาร์คมึงกิวที่เล่นแบ็คได้ตามธรรมชาติ แต่กลับไปใช้ทาคามิเนะที่เป็นกองกลางยิ่งทำให้เจ้าตัวฟอร์ม drop แอดก็คิดว่าอย่างนั้นนะทาคามิเนะไปเล่นเซนเตอร์เฉยเลย ซึ่งวันนี้ที่เขาทำฟาวล์นะครับไหนๆก็ไม่หวังเรื่องผลงานแล้วลองปรับมาเล่น 3-4-2-1 ไหม ถ้ากองหน้าไม่ยิงก็ดึงเช็คกับเรียวตะมาเล่นเป็น shadow คู่ทำเกม การเอาเรียวตะไปเล่นกลางยิ่งทำให้เจ้าตัวฟอร์ม drop อันนี้ก็อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับ จากฟอร์มกองหน้าตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมที่ช่วงหนึ่งที่มิชาก็ไม่มีกองหน้าเป็นหน้าเป้าอาชีพ ถ้าไม่เข้าโซนเพย์ออฟเลื่อนชั้นมีหวังย้ายกันหมดทีม ทีมที่มีกองหลังอย่างเอซูมิเป็น top scorer จะมีกองหน้าไว้ทำไม ใช่ เพราะว่ากองหลังส่วนใหญ่จะทำประตูนะครับสำหรับคนนี้คนที่ยิงในวันนี้ ประตูต้องซูเกโนะลงไปใช้คนอื่นอยู่ตั้งนานไม่เข้าใจ เล่นได้แค่นี้เอาเด็กมหาลัยมาเล่นเถอะ ก็คอมเมนต์มีประมาณนี้นะครับสำหรับทางทิซังนะครับที่เอาคอมเมนต์จากฝั่งญี่ปุ่นมาฝากฝั่งไทยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ลองไปดูเถอะอิวามาสะนี่เป็นโค้ชที่แบบไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผู้เล่นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการวางตำแหน่งแต่คามิเนะเนี่ยก็คือของจริงเลยครับเพราะปกติแกเล่นกลางไม่ก็เล่นทางซ้าย เอาไปจับไปเล่นเซนเตอร์เฉยเลยไม่เข้าใจไอ้คนที่เป็นกัปตันทีมนะครับ ส่วนนักเตะไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจริญศักดิ์ลงกรกับโอซาก้าแล้วก็เอกนิษฐ์ปัญญากับเอฮิเมะวันนี้ก็ไม่มีรายชื่อที่ลงเล่นเกมในวันนี้นะครับ ก็จะมีศุภโชคเพียงคนเดียว เรามาปิดท้ายด้วยข่าวฟุตบอลอาเซียนนะครับสำหรับเพื่อนบ้านมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ข่าวแรกเลยนะครับ ทางสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียนะครับประกาศแบนยูรานเฟอร์นันเดสนะครับกองหลังทีมชาติกาบูเวดีนะครับไม่ให้ลงเล่นในลีกอินโดนีเซียเป็นเวลา 1 ปีนะครับหลังจากที่นักเตะนะครับแสดงความคิดเห็นในโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับสถานการณ์ของฟุตบอลอินโดนีเซีย จนก่อให้เกิดความขัดแย้ง โดยบทลงโทษนะครับดังกล่าวก็มีสาเหตุมาจากความผิดหวังของยูรานเฟอร์นันเดสนะครับต่อการตัดสินของกรรมการในแมตช์ที่ PSM มากาซัตนะครับพบกับ PSS สเลมันนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วซึ่งประตูของยูรานเฟอร์นันเดสถูก VAR ปฏิเสธก่อนที่นักเตะนะครับจะออกมาโพสต์แสดงความผิดหวังฟุตบอลอินโดนีเซียมันตลกสิ้นดีนี่แหละคือเหตุผลว่าทำไม ระดับและปัญหาทุจริตจึงยังคงเหมือนเดิมหากคุณอยากได้เงินให้มาที่อินโดนีเซียและหากคุณต้องการเล่นฟุตบอลอย่างจริงจังอย่ามาเล่นที่ลีกอินโดนีเซียสำหรับความคิดเห็นดังกล่าวนะครับก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางและแม้ว่ายูรานจะลบโพสต์ดังกล่าวและก็ขอโทษทาง PSSI แล้วแต่ก็ไม่มีผลอะไรสำหรับการลงโทษห้ามลงเล่น1ปีส่วนทางด้านมากาซัสก็กำลังอุทธรณ์คำตัดสินอยู่ในขณะนี้ฟีฟ่านะครับก็ลงโทษอินโดนีเซียนะครับหลังแฟนบอลแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียนะครับหรือว่า PSSI ได้รับหนังสือแจ้งอย่างเป็นทางการนะครับจากสหฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าเกี่ยวกับบทลงโทษต่ออินโดนีเซียหลังจากแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะครับโดยมีการเหยียดเชื้อชาติจากแฟนบอลระหว่างการแข่งขันกับบาเรนโดยสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียยืนยันว่าได้รับบทลงโทษอย่างน้อย2ข้อหาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในนาทีที่ 80 ของการแข่งขันระหว่างทีมชาติอินโดนีเซียและก็ทีมชาติบาเรนในขณะนั้นมีรายงานว่าแฟนบอลอินโดนีเซียราว 200 หรือ 300 คนได้ตะโกนเหยียดเชื้อชาติที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังต่อนักเตะบาเรนผลจากเหตุการณ์นี้นะครับอินโดนีเซียจะได้รับโทษจากฟีฟ่าโดยถูกปรับเงินประมาณ 25,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 800,000 บาทและจะถูกลดจำนวนแฟนฟุตบอลที่จะเข้าไปดูการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 2026 นัดถัดไปที่จะเจอกับทีมชาติจีนซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 5 มิถุนายน 2568 โดยสนามจะถูกลดจำนวนแฟนฟุตบอลลงไป 15% หรือให้กลุ่มพิเศษเช่นครอบครัวเข้ามาแทนและจะต้องแสดงป้ายต่อต้านในการเหยียดเชื้อชาติด้วยนะครับสำหรับอินโดนีเซียสำหรับข่าวในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังถ้าแอดพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม